ที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงลิมิตที่อนันต์ไปแล้วนะครับ อ่าทบทวนนิดนึงก็ได้นะครับว่า ลิมิตนะครับที่อนันต์นะ ลิมิตที่อนันต์นะครับ ก็คือ ลิมิตที่อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ อ่าเป็นฟังก์ชัน f(x) เมื่อให้ x ไปที่ infinity นะครับ หรือ ลิมิตของฟังก์ชันที่ให้ x ไปที่ลบ infinity นะครับ ตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเศษหนึ่งส่วน x อย่างเงี้ยให้ x ไปที่ infinity นะครับ ค่าที่ได้ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ นะแล้วก็ลิมิตของเศษหนึ่งส่วน x เมื่อให้ x ไปที่ลบ infinity นะครับ ค่าค่าก็เท่ากันมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเนี่ยตัวพวกนี้คือลิมิตที่อนันต์นะครับ ทีนี้ลิมิตที่อนันต์คืออะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างฟังก์ชันเดิมแล้วกัน ลองดูตัวนี้นะครับ ลิมิตของเศษหนึ่งส่วน x เมื่อให้ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือลิมิตนะครับของเศษหนึ่งส่วน x เมื่อให้ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ นะครับ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับวิเคราะห์ได้หลายแบบ ดูจากกราฟก็ได้นะครับดูจากกราฟ อ่าถ้ามีแกน x แกน y กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับเศษหนึ่งส่วน x นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้คือเป็นไฮเปอร์โบลานะครับ สังเกตว่าถ้าเราให้ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับเข้าใกล้ศูนย์ทางบวกคือลิมิตขวา ใช่ไหมคือตัวนี้ นะครับเข้าใกล้ศูนย์ทางบวก สังเกตว่ากราฟของมันเนี่ยจะ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีขอบเขตนะครับแสดงว่าตรงนี้มันขึ้นไปได้จนถึง infinity เห็นไหมในลักษณะนี้นะครับเราจึงสรุปว่าลิมิตนี้มีค่าเท่ากับ infinity อ่า หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนเป็นโดยไม่มีเครื่องหมายบวกก็ได้นะสองตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือลิมิตขวานะครับลิมิตขวา มีค่าเท่ากับบวก infinity ลิมิตซ้ายนะครับถ้าเราให้ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ นะหรือลิมิตซ้ายนะครับสังเกตว่ากราฟของฟังก์ชันนี้นะครับ จะลู่ลงเห็นไหมลู่ลงมาด้านล่างนะครับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ ในลักษณะนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าตัวเนี้ยมีลิมิตเป็นลบ infinity นะครับ ลิมิตอะไรก็ตามนะครับที่มีค่าของลิมิตเป็น infinity หรือเป็นลบ infinity แบบนี้แหละนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นลิมิตอนันต์ นะแบบนี้นะครับ ดังนั้นนักศึกษาก็ลองสังเกตนะครับความต่าง ระหว่างลิมิตที่อนันต์กับลิมิตอนันต์เห็นไหม อย่างสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เป็นฟังก์ชันเดียวกันเลย เห็นไหม แต่ตัวนี้ให้ x เข้าใกล้ศูนย์ตัวนี้ให้ x เข้าใกล้ลบ infinity ตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นลิมิตที่อนันต์ ตัวนี้นะครับค่าของลิมิตเป็นลบ infinity แบบนี้เราก็จะเรียกว่าอันนี้เป็นลิมิตอนันต์ ฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับแต่ว่า แต่ว่าความหมายที่เราต้องการมันต่างกันดังนั้นประเภทของลิมิตก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ